สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนโครงสร้างระบบจำนวนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะเขียนเป็นรูปภาพให้ดูง่ายๆครับ คือจะไม่ได้เขียนเป็นเนื้อหานะครับ เดี๋ยวจะเล่าเป็น เป็น เป็นภาพแล้วกันว่าโครงสร้างระบบจำนวนเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวที่ จำนวนที่อยู่ต่ำที่สุดนะครับ เล็กที่สุดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจำนวน จำนวนนับแล้วกันเนาะ จำนวนนับนะครับ จำนวนนับเนี่ยก็คือเป็นจำนวนที่เราใช้ อยู่ ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นพวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าจำนวนนับนะ ทีนี้จำนวนนับเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของ จำนวนนะครับ จำนวน จำนวนเต็มนะครับ ซึ่งจำนวนเต็มเนี่ย มันยังแตกแขนงออกไปอีกเป็นสองจำนวนก็คือจำนวน เต็ม เดี๋ยวผมเขียนนิดนึง เขียนไว้อีกอันหนึ่ง จำนวนเต็มบวกแล้วก็จำนวนตัวนี้นะครับ จำนวนนับ พูดอีกแบบหนึ่งก็คือจำนวน เต็ม บวกนะครับ อ่าแล้วก็มันจะมีอีกจำนวนหนึ่งเขาเรียกว่าจำนวน จำนวนเต็ม เต็มลบนะครับฝั่งที่เป็นลบนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ จำนวนเต็มเนี่ยเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ Z หรือบางทีเขาก็เรียกใช้สัญลักษณ์ I ก็ได้นะครับ จำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนนับนั่นเองนะครับ จำนวนเต็มลบก็คือตั้งแต่ลบหนึ่งลบสองลบสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ จำนวนเต็มเนี่ยนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวน จำนวน ตรรกยะนะครับ ตรรกยะ ตรรกยะก็คือจำนวนเต็มจำนวนที่สามารถนะครับ จำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูปนะ เขียนอยู่รูปเศษส่วนนะครับ a ส่วน b นะครับ อ่าก็คือเซตของ จำนวนที่สามารถเขียนรูป a ส่วน b โดยที่ ab อยู่ในอยู่ใน z หรือเป็นจำนวนเต็มนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เศษส่วนเนี่ยมันก็จะมีเศษส่วนที่หารแล้วมันซ้ำนะครับ เกิดทศนิยมซ้ำแล้วก็ไม่ซ้ำนะครับ มันก็เลยมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนั่นเองนะครับอตรรกยะ ซึ่งตรรกยะกับอตรรกยะเนี่ยมันถูกแยกออกมาจากจำนวนอะไรครับจำนวนจริงนั่นเองนะครับจำนวนจริง เพราะฉะนั้นจำนวนจริงอตรรกยะก็คือพวกรากที่สองของสองรากที่สองของสามอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มีตัวอย่างอีกอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนที่เป็นตรรกยะก็จะเป็นพวกเศษส่วนนะครับ อย่างเช่น ทีนี้คำถามก็คือ แล้วจำนวนเต็มลบเนี่ยเป็นจำนวนตรรกยะไหมคำตอบมันก็คือคือคือเป็นไหมครับ ถ้าเรามองเขียนเป็นเซตอย่างเงี้ยนะครับจำนวนตรรกยะ จะเห็นว่าทุกๆจำนวนเต็มลบ เต็มลบขอใช้สัญลักษณ์แทน z ลบแล้วกันนะ z ลบก็อยู่ในตรรกยะถูกไหมครับ z บวกก็อยู่ในตรรกยะ z บวกอ่าแล้วก็จำนวนนับปกติเขาจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ n อย่างเงี้ยนะครับจำนวนนับก็เป็นจำนวนตรรกยะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มจำนวนเต็มลบเต็มจำนวนนับจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนตรรกยะครับ และจำนวนตรรกยะเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนอะไรครับ ก็เป็นจำนวนจริงนะจำนวนจริงก็จะถูกแยกออกมาจากอะไรครับจำนวนจริงก็ถูกแยกออกมาจากจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองนะครับจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยก็แยกออกมาเป็นจำนวนอะไรด้วยจำนวนจินตภาพนะครับจำนวนจินตภาพ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับจำนวนเชิงซ้อนก็จะอยู่ในรูป a บวก bi โดยที่ a กับ b เนี่ยเป็นจำนวน เป็นจำนวนจริงนะครับ โอเคนะครับ เอานิดหนึ่งนะครับจำนวนจริงเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ R นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้สรุปนะครับสรุปจำนวนที่ใหญ่ที่สุดคือจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เขียนแทนด้วย C นะครับ แตกออกมาเป็นจำนวนจริงนะครับ ขอเขียนเป็นสัญลักษณ์แล้วกันนะ ก็คือจำนวนจริง R นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนจินตภาพนะครับ อ่า ก็คือจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับ โอเค แต่โดยส่วนใหญ่เราจะตัดขานี้ทิ้งไปนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะศึกษาจำนวนจริงจำนวนเชิงซ้อนนะครับ อ่า แล้วก็จำนวนจริงแตกออกมาเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ตรรกยะเนี่ย เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ Q นะครับ อตรรกยะนะครับ เราจะเขียนแทนด้วย Q star นะ ทีนี้ตรรกยะก็จะถูกแยกออกมาเป็นจำนวนจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มถูกไหมอ่าจำนวนเต็มจำนวนเต็มก็ถูกแยกมาอีกเป็นสองจำนวนก็คือเต็ม z บวกกับ z ลบนั่นเองนะครับ ซึ่ง z บวกมันก็คืออันเดียวกันกับจำนวนนับนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่ก็คือโครงสร้างนะฮะ เขียนอีกรอบหนึ่ง C R แล้วก็ Q นะครับ แล้วก็ Z แล้วก็ Z บวก Z ลบ ส่วนนี้ที่เราศึกษากันนะครับ จะเห็นว่าทุกจำนวนเต็มเนี่ยนะครับ เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับแต่จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มนะอ่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ทุกจำนวนเต็มลบเป็นจำนวนเชิงซ้อน ทุกจำนวนเต็มเป็นจำนวนเชิงซ้อน ทุกจำนวนตรรกยะเป็นจำนวนเชิงซ้อน ทุกจำนวนจริงเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างนะครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเป็นจำนวนจริงไหมคำตอบเป็นไหมครับหนึ่งเป็นจำนวนอะไรครับหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกถูกไหมจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนอะไรเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มเป็นจำนวนอะไรครับจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะเป็นอะไรจำนวนจริงเพราะฉะนั้นจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนจริง ลบหนึ่ง เป็นจำนวนจริงไหม อ่ะเป็น ถูกไหมครับ แล้วก็ รูทสอง เป็นจำนวนจริงไหมครับ อ่า รูทสองเป็นจำนวนจริงไหม อ่า มันจะมีอตรรกยะด้วยนะครับ รูทสองก็เป็นจำนวนจริงอีก ทีนี้ สอง เป็นจำนวนอตรรกยะไหม สองเป็นจำนวนอะไรครับ สองเป็นจำนวนเต็มบวก ถูกไหม สองเป็นจำนวนเต็มบวก และจำนวน สองก็เป็นจำนวนเต็มด้วย พอเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนอะไรครับ ตรรกยะ ตรรกยะกับอตรรกยะ ไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นสองไม่เป็นจำนวน อันนี้ผิดนะครับ สองเป็นจำนวนอตรรกยะนี่คือผิด นั่นเองนะครับ โอเค ก็ น่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆนักเรียนนะครับ ครับ สำหรับ วิดีโอชุดนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ที่ ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค ฝาก ติดตามวิดีโอชุดถัดไปครับ สวัสดีครับ